สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการนะคะ แจ้งการชำระเงินนะคะ ในเว็บที่เราจะทำการที่จะต่ออายุนะคะ อันดับแรกนะคะเราโอนเงินนะคะ ต่ออายุการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็คือเราแจ้งแนบสลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาอีกเว็บหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเว็บที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมได้นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นการต่ออายุนะคะ วิธีการต่ออายุก็มี 2 แบบนะหนึ่งก็คือไปทำธุรกรรมด้วยตัวเอง 2 ก็คือติดต่อแอดมินให้เขาดำเนินการให้นะคะ ก็ อันดับแรกนะคะง่าย ๆเลยนะคะ ก็เข้าไปที่ลิงก์นะคะ เข้าไปที่ลิงก์ที่เราจะเข้าไปสู่เว็บดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ ตรงนี้นะ อันเนี้ยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็น ลิงก์ของ Register นะ ก็ไม่เป็นไรนะเขาจะมีปุ่มให้เราล็อกอินนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็ล็อกอินเข้าไป นะคะ เห็นไหมตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็จะมี username แล้วก็ password นะคะ ก็เราใช้ตัวที่เราสมัครไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่แรกของ การสมัครสมาชิกมารวย นะคะ ตรงนี้นะ เมื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้นะ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าให้เรามาที่ขีด3ขีดข้างบนนี้นะคะ กดนะคะ แล้วก็ไปตรง Membership นะ ส่วนของเราจะอยู่ใน Membership นะคะ ให้เราไปที่ Deposit นะ ตรงนี้นะ กด นะคะ แล้วก็ยอดฝากเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะ 990.00 นะคะ จากนั้นเวลาที่ฝากก็คือเวลาตามสลิป นะคะ เวลาตามสลิปเลยนะ ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ สมมติว่าวันที่ 18 ใช่ไหมคะ 18 สิงหาคม นะ 2023 เวลาเท่าไหร่นะคะ เวลา 11 นาฬิกาสมมุตินะคะ เราดูในสลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาจะไปตรวจสอบยอดเข้าตามนั้นนะ แล้วก็จากนั้นนะก็ไปที่ตั้งค่าค่ะ นะคะ ไปที่ตั้งค่าแบบนี้นะ จากนั้นกดอัปเดต นะคะ ตรงนี้นะคะเรียบร้อยละนะ พอกดอัปเดตเสร็จนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนนะคะ ไปที่หลังบ้านนะของมารวยนะคะ เขาก็จะทำการอนุมัตินะคะ ยอดให้เรานะ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ ยอดของเรานะอยู่ที่0นะคะ ให้เราดูตรงนี้นะ สมมติว่ายอดของเราอยู่ที่0เมื่อที่เราจะสามารถที่จะใช้เครดิตของเราได้เนี่ย ก็จะขึ้นเป็น 990 ตอนนี้เรามี 990 นะคะ สมมุติว่าตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย 990 เราทำยอดฝากเพิ่มเข้าไปอีก 990 ก็จะต้องเป็น 1880 นะตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่านานนะคะ ถ้าเกิดว่านานให้ติดต่อมารวยซัพพอร์ต นะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ของมารวย ซัพพอร์ตไว้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็บอกว่าทำการต่ออายุแล้วนะ แล้วคุณก็แจ้ง username ของคุณนะคะ username ที่เราใช้นะในเว็บล็อกอินนี่แหละนะคะ แจ้ง username แล้วก็แนบสลิป นะคะ ก็ถ้าแอดมินเขาอ่านนะคะเขาก็จะจัดการให้เลย นะคะ ถ้านานนะคะ ถ้านาน ก็มีเบอร์โทรแอดมินค่ะนะคะ ยังไงก็ ถ้าถึงขั้นนานแล้วอยากได้เบอร์โทรก็ทักมานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ